เอาละครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ ARK Volcano ของเราอีกเช่นเคยครับผมเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ golem แมกมามานะครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่แบบโอ้โหกันน้ำกันไฟกันทุกอย่างยกเว้นกันค่าสลบ <laughs> ค่าสลบไม่กันนะครับโดนหินก็ร่วงเหมือนกันนะบางคนมีแบบเล่นคำคมเฮ้ยเมื่อกี้มึงหยิบอะไรกินเนี่ย ที่พื้นมีของกินด้วยเหรอ <laughs> เออกินเศษอะไรเนี่ยกินเศษไอ้พวกควันไฟพวกนี้นะครับโอ้โหกินได้ทุกอย่างจริงไว้ง่ายดีนะตัวนี้มีคนบอกว่ากันได้ทุกอย่างยกเว้น กันรักอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกกันรอยยิ้มแม่คมซะเหลือเกินนะน้องๆโอ้โหไม่ธรรมดาอย่างที่จีบสาวก็ผ่านเลยเด้เดี๋ยวเนี่ยผมว่าผมจะไปจับ wyvern แต่ก่อนจะไปจับผมจะออกไปด้านนอกก่อนเพราะว่าผมมีภารกิจนะครับต้องยึดเขตนี้เป็นของตัวเองให้ได้ก่อน ไปเลยโดยการใช้พี่แมกมาโกเลมตัวนี้แหละชื่อของมันก็จะตั้งชื่อว่าแมกมาเลยแล้วกันนะครับจะได้ง่ายดี Option Change Name เอาละพิมพ์แม็ก แล้วก็มาอ๋อ แบบนี้แหละเรียบร้อยโอเคเสร็จนะครับ ไปกันต่อตัวนี้โหดแน่นอนแต่การรีเลือดนี่ไม่ต้องอัพเยอะน่าจะรีช้าแน่นอนโหรีช้าจริงด้วย damage เยอะๆหน่อยเอาแบบต่อยกีก้าทีเดียวตายอ่ะจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะดู stamina ไป สองหมื่นแล้ว น้ำหนักเนี่ยเอาสัก สองหมื่น เช่นกัน speed หนึ่งร้อยสิบอ่ะที่เหลือ damage นะครับไปหยุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับกว่าๆประมาณนี้แหละกำลังดีโอเคมา จัดทุบแม่โอ้โหทุบทีควันขึ้นควันขึ้นหูควันขึ้นมากกว่าเดิมที่ผมเคยจับอีกนะเนี่ยด้านนี้หน่อยครับมาเลยหินฟาดหัวใส่ขอบร่วงไปก่อนทีเล็กปั่นหมัดกระเด็น เออมันต้องเจอโหดๆอย่างนี้นี่นะหวดเรียบร้อย ไซคอบนี่ตัวใหญ่นะครับไม่กระเด็นครับ เอามาไปด้านนู้นต่อเราวงลาวานี่มีปัญหาครับลุยได้ครับสบายชิวๆแน่เป็นไง เอาเฮ้ยวันนี้ลุยไม่ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียชื่อหมด อุ้ยบอกว่าทนทุกอย่างอะไรวะเฮ้ยวันนี้ทำไมลุยไม่ได้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ยงง โอ้โหแสดงว่าลาวาในนั้นมันแบบเป็นลาวาปลอมมาดิ เออมันก็เลยลุยได้ไงตรงนี้ลาวาจริงครับนี่ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนนะการโจมตีมันจะมีการแบบตามที่เราหันไงนี่เหวี่ยงหลังแหวนมา ทุบเข้าไปกระเด็นเฮลฮาวนะครับวันก่อนเรียกผิดเรียกเป็นเฮลบาว มาเลยข้างบนนี้ จริงๆเราน่าจับนกอีกตัว นกตัวเก่ามันอยู่ที่น่าจะเป็นแดนทะเลทรายเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอหวดหินเอาเด้ ล่วงเปล่า ล่วงวะล่ะหุยอึดมากเลยหัวแข็งครับเข้าบ้างวะเนี่ยเข้าอยู่เลือดสองหมื่นกว่าครับจัดเข้าไปทีละไม่กี่พันเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยสวนสวนสวนเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยดีกว่าต่อยดีกว่าแลกกันโอ้ยต่อยจังหวะเป๊ะมากนี่แน่หินร่วงบ้างไม่ร่วงอีกสักหมัดหนึ่งกระเด็น เรียบร้อยของจริงตูทางนี้ครับเราโหดกว่าอยู่แล้วโอ้ยได้หินได้เหล็กได้อะไรมาเต็มเลยโกเลม เมื่อกี้เหมือนจะมีกำมะถันมาด้วยใช่ป่าวะ เนี่ยกำมะถันเยอะแยะมากมายน้ำมันด้วย คือมันรวมแร่นะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะครบทุกอย่างข้างหน้านู้นกีก้าด้วยครับ กีก้าตัวนี้ค่าสลบอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง กีก้า official แน่นอนค่าสลบตั้งโอ้โหตั้งหลายหมื่น อันนี้ต้องใช้ลูกดอกนะครับของ mod อย่างเดียว ถ้าเป็นลูกดอกธรรมดายิงไปเถอะทั้งคลิปก็ไม่สลบเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวนี้มีการวิ่งหนีด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนจับคนเดียวไม่อยู่หรอกมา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 หวดหวดอุ้ยแรงนะโคตรแรงโคตรแรงครับ แต่ไหวครับแต่ไหวแต่ไหวหวดล่วงไปก่อนหนึ่งตัว ได้หัวใจกีก้ามาด้วยโอ้โห โหดมากทีเดียวไม่ตาย เติม damage ไปครับไปหมื่นเจ็ดพันครับสองร้อยกว่ากว่า มามาลุยกันต่อข้างบนนี่เลเวลเยอะนะอุ้ย บนนู้นน่าจะเป็นมังกรเล็กครับตัวนี้เดี๋ยวทุบตัวนี้ให้ตายก่อนทุบไปก่อน มายังไม่ทันได้กัดเล่นเรียบก่อน เดี๋ยวดูก่อนชื่ออะไรผมเคยจับในเซิร์ฟหลักนะตัวนี้ นี่ไง Dragon Rex ครับขี่ได้ด้วยเออน่าจับตัวนี้ ลูกดอกพอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ลูกดอกยาสลบ เฮ้ยเปลี่ยนได้ได้อีกสี่นัด สี่นัดก็น่าจะเพียงพอครับผมว่า เออน่าจะได้อยู่เอาละเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย อ่ะโอเคเพราะว่าค่าสลบไม่เยอะมากแต่ต้องดูเลเวลนะครับ ตัวนี้ หมื่นสี่พัน ไอตัว สามพัน เนี่ยได้แน่นอน กีก้าตรงนู้นน่าจะยังไม่มา อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเลเวลน้อยตัวนี้ก่อนโอเคผมลงไปก่อนนะวันนี้เราจับตัวนี้แหละ เผื่อที่จะได้ไปเอาไข่มาได้ด้วย ไปกันเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโกเลมชัวร์เนี่ยใช่จริงด้วยโอ้โห เวลร้อยสามห้า เอาละตอนนี้โกเลมผมตามมา back แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวรอจังหวะมันลงแป๊บหนึ่งลูกกระดอกเฮ้ยลูกกระดอก <laughs> ถามตัวเองจริงลูกกระดอกเคยเห็นว่าน้องๆเคยได้ยินว่าคำนี้นี่หวดเลยหวดเลยโอ้ โอ้ยลอยแม่ ลอยอะไรอย่างนี้อือจัดการกาดเอาลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่แหละจังหวะนี้แหละสอยหัวโดนเรียบร้อยอยู่นะครับพัดซีพัดซีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมันช่วยอีกเฮ้ยล่วงว่ะยังครับอีกทีเดียวปิดฉาก หล่นครับหล่นไปด้านล่างนะครับ เอาหล่นข้างนี่ใส่ของยากอีก โอ้ยเอาไงดีวะ โคตรลำบากเลยนะเนี่ย คือต้องเสี่ยงกระโดดลงไปใส่แล้วแหละอ่ะโดดลงมาเลยแล้วกัน มาเลยนะครับเลือดลงไปนิดเดียวใส่เนื้อ เนื้อเรามีอ่าจัดไป ถ้าเอาเป็น pickaxe ที่ปีนได้มาใช้ได้ปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนน่าจะมีอยู่นะ Green Gem Fungal Wood เฮ้ยได้อยู่ ผลิตที่ตัวได้ปะ มันผลิตที่ตัวไม่ได้ไงก็เลยมีปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยวให้โกเลมลงไปด้านล่างนู้นก่อนดีกว่ามั้ง อ่าลงไปก่อนหูยกลางคืนสวยเนี่ยเอ้ยได้พอดีเลย จับได้พอดีเลยขี่เลยแล้วกันนะ แจ๋วเลยแกมมาหน่อยนะครับตอนนี้ โอเคตรงนี้เห็นแสงเหนือป่ะเห็นอยู่ ยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมเติมน้ำหนักนะครับ เลือดก็ได้แล้วนะโอเค ติดคอตูมได้อยู่ ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่าลองดูนะครับถ้าได้ผลมันจะไว โอ้ยไม่ได้ผลเนี่ย ถ้าไม่ได้ผลเราก็ถอดออกนะครับโอเค ประมาณนี้ เมื่อกี้โกเลมพุ่งไปไหนแล้วเนี่ยอันนี้ใช่ของกูปะเนี่ย ทำไมมันนิ่งจังเลยแต่น่าจะเป็นโกเลมนะ อ๋อนี่ก็ของเรานี่ว่ะพอลงมาปุ๊บมันกลายเป็นหินเลยแม่งทำเนียนจนเจ้าของยังจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลงจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาไอ้ตัวนี้ให้บินตามมา ผมจะขี่ตัวนี้ ฟื้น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 ได้ปะไม่ได้ทำไมรีวิวยากอย่างเอ้ยจริงๆน่ากด E รีวิวได้เลย ทำเนียนเกินเฮ้ยด้านหลังอะไรอะไรมาตีวะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรตีอ๋อ nameless มี nameless มาด้วยเฮ้ยเร็ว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  เร็วเร็วจัดไปข้างล่างอีกหลายตัวเลยเนี่ย หวดมันหวดมันเร็วหวดมันเร็ว ไม่โดนแล้วว่ะให้ตัวบินไปด้านนู้นก่อนเดี๋ยวมานี่มานี่จัดอุยอย่างนี่เอาให้ปลิวให้หมด เดี๋ยวต้องไปหาทางเพิ่ม speed ตัวนั้นก่อน โอเคไปครับเราเดินทางมาทางฝั่งนี้ก่อน เหมือนข้างหน้านี้จะมีโกเลมอีกหนึ่งตัวครับ เราปลุกมันก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยเอามาปลุกหน่อย จัดไปใช่เปล่าไม่ใช่เหรอเฮ้ยใช่ใช่ใช่ ใช่หวดใช่หวดโอ้โหตีหวดกลับมาอย่างแรง ตอนนี้เราได้เหล็กนะครับที่เอาไปหลอมเยอะแล้ว ตัวนั้นบินทันไหมบินไม่ทันผมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตามมาเหรอเอ้ามันไม่ได้ตามมา <laughs> เดี๋ยวลืม โอ้โห ลืมเป่าให้มันตามมาเมื่อกี้ทุบไปนกปิว วิ่งมาเอาก่อนอยู่ตรงนี้มันโดนแดกแน่ เร็ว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 ตามมาสั่งลุยด้วย มาเลยมาเลยดูนกจิ๋วที่ผมตีเมื่อกี้อยู่ข้างบนนู้นน่ะ speed เป็นไงบ้าง speed โคตรช้าช้ากว่า golem อีก golem มันใส่ costume ได้ไงครับ เอามาตรงนี้เดี๋ยวนกนี่จัดหินหน่อยลองดูปาหินใส่ครับโอ้ยจังๆทีเดียว ทีเดียวเรียบร้อย มาตรงนี้เคลียร์ต้นไม้ก่อน จะได้เก็บชาคง charcoal ไว้เนี่ยฟ้ามาฟ้ามา ได้เว้ย ได้ไม้โคตรเยอะเออเออส่วนนกตัวนู้นเดี๋ยวลองปาขึ้นบนดูดิโดนป่ะลองดูนะปาครับอือหือเกือบถึงนะเมื่อกี้นิดเดียว ถ้าโดนนี่มันเลยเสียดายไม่โดน งั้นเอาโกเลมไว้นี่เลยเดี๋ยวผมไปขี่ไอตัวดราก้อนเล็กเองดีกว่าโคตรช้า ถ้าอย่างนี้เสียเวลาแน่นอนถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ยติดตรงนี้อีกโอ้ย งอจัดเลยครับลงมาลงมามา ลงได้ปะเนี่ยเออมาทางนี้ดิ กระโดดขี่ขี่ไม่ถึงเฮ้ยมันก็อยู่ในรัศมีขี่ไหมไม่ขี่วะเออมา ไปขี่ได้ไปเดี๋ยวลองท่าด้วย มีอะไรบ้างคลิกขวาไม่มีคลิกซ้ายจู่โจมครับอุ้ยพ่นไฟได้ พ่นไฟได้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าท่าเดิมหรือท่าใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเติมเลือดไปอีก stamina เยอะๆเลย stamina ตอนนี้กำลังจะหมดแล้ว damage damage ต้องจัดเออ damage จัดๆอย่างนี้ดี เอาละลงก่อนลงฟื้น stamina ก่อนนะครับ ตัวมันจะเล็กๆนะแต่ว่าก็ดูเท่นะครับ พอใช้ได้ stamina ค่อนข้างขึ้นช้ามากอ่าต้องใส่อาหารนะครับ ถ้าเราเติมอาหารปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะรีได้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปฆ่านกนะครับด้านซ้ายโอเคพร้อม เดี๋ยวเราพ่นไฟเลยพ่นไฟวุ้ยแรงนี่หว่า ใช้ได้อยู่แต่ speed ไม่ได้เลย เติม speed speed ร้อยห้าเป็นไงบ้าง เอาไวขึ้นมานิดนึง งั้นก็เดี๋ยวเรานะครับจะบินเข้ามาในดงของมังกรไวเวิร์นเพื่อหาไข่นะครับ เราจะเก็บไข่ไวเวิร์นไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟักไข่ไวเวิร์นใน part ต่อๆไปก็แล้วกันเอาละทุกคนครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่ดงของมังกรไวเวิร์นครับเรียบร้อย ซึ่งผมลองดูรอบๆแล้วมันไม่มีไข่นะครับ ไข่มันยังไม่เกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เราสู้ไหวปะเนี่ย เลือดเราค่อนข้างน้อยด้วยเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ด้านบนก่อนดีกว่า โอ้ยมาไม่เจอไข่เสียเที่ยวมาก งั้นก็ต้องไปข้างในลึกๆเอ้ยเจอแล้ว ข้างล่างมีฟองหนึ่งนะครับไข่มังกรพิษ เอาล่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเอาเราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนซึ่ง เลือดผมอ่ะพอได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ยังไงเพราะมันมีเยอะมากเอาเติม damage ไปอีก ถ้าเกิดว่าพลังไฟฆ่ามันได้ก็น่าจะชัวร์นะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแรงว่ะสุดยอดแต่ไหวว่ะมาดิครับผมอุ้ยมังกรไฟไม่เข้านะ มังกรไฟมันทนไฟได้ครับเดี๋ยวต้องระวังนิดนึงต้องกัดธรรมดาแทน โดนพิษมาด้วยครับสลบขึ้นครับ เอาละหล่นไปแล้วครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ลงไปเก็บไข่มังกรพิษ สักฟองหนึ่งก่อนก็ได้ นี่ไงเวลอะไรวะเนี่ยส่องดูก่อนดิ เวลเก้าสิบอุ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวถ้าเก็บไข่เนี่ยมาเต็มแน่เอาละครับลงครับทีนี้ เรียบร้อย passive ให้เรียบร้อยก่อน อ่าแล้วก็เก็บนะครับได้แล้วหนึ่งฟองโอเค ไปต่อ ข้างหน้ามีน้ำแข็งครับเฮ้ยแม่มาแม่มาสอยแม่ก่อนมังกรสายฟ้าเจอไฟสายฟ้าเจอไฟได้ ด้านซ้ายมีอีกป่ะ ข้างบนนู้นไม่มีข้างหน้านู้นไฟโอเคครบเลยนี่หว่า ส่วนใหญ่มันจะเก็บได้ทั้งหมดสามธาตุนะครับในดงของมันเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นน้ำแข็งจะอยู่ที่ดินแดนน้ำแข็งนะครับ เอาละเออเฮ้ยโดดเฮ้ยซวยแล้วเออโอ้เจ็บ โคตรซวยเฮ้ยช่วยกูหน่อยเร็ว เอาไงดีวะเนี่ยโคตรซวยว่ะ แย่แล้วมาแล้วด้วยด้านหน้านู้นเอ้ยด้านหน้านู้นน่าจะติดอยู่ลงมาลงมารับกูหน่อย <laughs> กูโดดลงผิดที่ โดนขี่ได้ปะเนี่ยโอ้โหบินมารับกูช้าจัง เร็วเร็วเร็วโชคดีนะเนี่ย ไม่หล่นลงไปในลาวาไม่งั้นตายแน่เฮ้ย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 สายฟ้ามาสายฟ้ามา เอาละเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บเออตรงนี้ดีกว่า เกือบไปแล้วน้องๆดีว่าพี่ใส่พระดีครับรอดมาได้เก็บไข่ครับผม อันนี้มีเขี้ยวเล็บปะ นี่ไงเขี้ยวเล็บกับลูกดอก อย่างอื่นไม่เอา เอาละน้องๆไปกันโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมโจมตีโอเคโอ้ยอุ้ยมาอีกอืมธาตุไฟมาธาตุไฟมาโขกใส่ อุ้ยเกือบตายแล้วอู้ โดนไฟโคตรแรง ตอนนี้มีสองฟองครับดูก่อน ด้านขวาเวลสิบห้าด้านล่างห้าห้า ต้องเอาด้านล่างด้านล่างดีกว่าเนี่ยวันก่อนเรามาติดอยู่ตรงนี้ที่เราโกเลมมาเราไปต่อไม่ได้ เอาฟองนี้ก็คือกลับเลย นะครับเดี๋ยววาร์ปกลับเลยเก็บปุ๊บกลับปั๊บ มีอีกไหมไม่มีแล้วนะ โอเค ได้แล้วครับผมขึ้นแล้วก็รีโมทวาร์ปกลับบ้าน ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ไปเลยเจอกันที่บ้านทุกคนวงเล็กมากเลยรีโมทเรา เอาละกลับมาเรียบร้อยครับผมไป หลบจากไอ้พื้นที่ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเวลาวาร์ปกลับมาแล้วติด ปิดแกมมาก่อนแน่ได้ไข่มาสามฟอง เดี๋ยว part หน้าก็ต้องเตรียมการฟักนะครับ ฟักทีเดียวสามตัวเลย อ่าลงจอด เดี๋ยวมาดูอาหารในนี้ก่อนมีอะไรบ้าง อาหารที่เราทำการผลิตเอาไว้ ได้อะไรมาบ้างโอ้ นี่ต้นถั่วครับ กินได้เลยปะเนี่ยเก็บมาก่อน นี่มีข้าวแห้งข้าวตากแห้ง แล้วก็มีรากของอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีพวก seed ต่างๆนะออกมาไอ้ seed นี่เราคนใส่เองไม่ใช่เหรอ เออเราจะใส่เองนะเดี๋ยวลองดูกินได้ปะ ลองกินดูครับโอ้ยกินได้นี่หว่า กินได้หมดเลยครับพี่น้อง โอเคงั้นก็เอาไว้งี้ เดี๋ยวทีนี้เราต้อง ไปเอาไอ้นี่ก่อน narcotic นะครับ แล้วก็เราขี่สยามโมซอรัสดีกว่าเออการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหม ยัง bug ท่าคำรามอยู่ คำรามคลิกขวายังเป็นของทีเล็กอยู่อันนี้คือข้อเสียแต่ speed โคตรไวนะ โอ้โหมีการวิ่งเลื้อยหัวฟิตเลย ดูดิมีอะไรบ้างตอนนี้ อ่าได้นะครับ narcotic มาเล็กน้อย ส่วนตรงนี้ก็ได้โอ้ตรงนี้ได้มาเยอะเลยนี่หว่า spoiled meat ผมมีอีกป่ะ มีอีกอ่ะเติมอีกได้โอเค จริงๆเราน่าจะแยกเยอะๆนะอันนี้เหลือยี่สิบห้าเอาละเอานี่มาใส่ในนี้ดีกว่า ในนี้ยังเหลือ narcoberry เยอะอยู่เติมเข้าไป ผลิตทิ้งเอาไว้แล้วก็เราจะเปลี่ยนนะครับ narcotic เป็นสีฟ้านี่ได้ยี่สิบห้า นี่เราสามารถเปลี่ยนเป็นลูกดอกยาสลบสีม่วงได้ห้าลูก สีม่วงทำค่าสลบได้ สองพัน นะครับ แต่ว่าเราใช้สีฟ้าแทนดีกว่า เราเน้นปริมาณนะดีกว่า อ่าโอเค ทีนี้เราจะพาสยามโมซอรัสเดินทางกันไป ซึ่งวันนี้ผมจะมุ่งหน้าไปที่ดินแดนทะเลทรายครับ ทุกคน จะได้ไปดูว่านกอาเจนยังอยู่หรือเปล่าจะได้ว้ามันกลับบ้านด้วย ระหว่างทางเราจะเก็บเลเวลให้กับสยามโมซอรัส ตอนนี้ speed ใส่สามร้อยผมจะเปลี่ยนเป็นห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยโอ้โหขาดของขาดหนังขาดเหล็กไม่ได้เอาเหล็กมาด้วย กลับไปเอาเหล็กได้ปะโอ้เสียเวลาว่ะไปเลยแล้วกันไม่ได้ช้ามากนะ โอเค วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวตรงนี้กินให้หมดเลย ทีลงทีเร็กสามเขาจัดไปทีเล็กไม่น่ามีมั้ง มีปะข้างบนคอยาวอุ้ยสเตโกยังกัดสองทีอยู่เลยเหรอ เดี๋ยวลองกัดคอยาวครับกินเข้าไปอุ้ยสองทีเช่นกันสเตโกมันอัปเดตแล้วมันอึดอะ คือจะว่าไปแล้วเกี่ยวกับเลือดเลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มันอึดมาก ลุ่มแม่น้ำนี่จริงๆถ้าเกิดว่ามีพญานาคนี่จะลังกาเลยนะ <laughs> จะมีพญานาคบ้างปะไม่น่ามีอันนี้เทคพาราซอโอ้ยของดี พวกอิเล็กทรอนิกส์เอาละเรามาเจอนี่เว้ย ของนะครับที่เป็นสีเขียวน่าจะได้ยาไหม บูปิน บูปินของม้าครับผมเออ อันนี้ก็ค่อนข้างดี เนี่ยผมอยากจะลองเอา cannon มายิงไอ้ตรงนี้ดูอ่ะ เออน่าลองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว warp กลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่งผมกลับไปคนเดียวนะไปเอาพาราเซอร์มาครับ ขอลองดู กลับไปที่บ้านอ่าตรงนี้เลยเดี๋ยวมาใหม่ นะมาแล้วน้องๆเดี๋ยวดูว่า cannon พี่แรงประมาณไหนพี่กลับลำแป๊บ พาราเซอร์หิวด้วยเบอร์รี่หมดหรือไงวะอุ้ยเบอร์รี่เกลี้ยงเลยนี่หว่า สีเหลืองไปอ่ะ สามพันเม็ดน่าจะเพียงพอ หาเหลี่ยมแป๊บหนึ่ง หมุนเหลี่ยมหมุนเหลี่ยมหมุนเหลี่ยม โอเคเหลี่ยมนี้น่าจะได้เดี๋ยวจัดเองที่เหลือ ยกขึ้นอีกนิดนึงน่าจะโดนครับอ่ายิงดูถึงป่ะ โดนแล้วโดนแล้วแต่ไม่พังว่ะอุ้ยเหนียวอยู่นะ สูงหน่อยสูงหน่อย จัดไปครับแสดงว่าแน่นมาก อุ้ยรั้วโคตรแน่นทุกคน นั่นน่ะโอ้คือรั้วมันเหมือนหินจริงๆที่เราสร้างเองนะป้าบอืม ประมาณ สามสี่ เมตรถึงจะแตกนะครับ ทีนี้หมุนเหลี่ยมไปด้านซ้ายต่อ ยกหน้าขึ้นหน่อย โอเคสูงไปปะเนี่ยกระสุนหมดแล้วใช่ปะกระสุนหมดแล้วป่ะเติมอีกอ่ะเติมเข้าไปเลยสิบเมตรยิงยิงดู มันไม่โดนที่เดิมมาดิพาราเซอร์มันดันแบบไม่นิ่งไว้เมื่อกี้ เลยด้วยนะครับดาวหน่อย ดาวแล้วก็ซ้ำเข้าไปป้าบแตกเออมันดิ <laughs> พังบ้าน เอ็น พี ซี รอบนี้มันไม่รื้อบ้านว่ะคือพอมันเสร็จแล้วมันไม่รื้อนะ นี่ ใช้ได้ถือว่าผ่าน งั้นเดี๋ยวส่งมันกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคมึงกลับบ้านไปก่อน ลาด remote location ไปเราโดดลงมาที่สยามโมซอรัสต่อ เราไปต่อถ้าเรากัดแตกปะ แตกไหม เนี่ยมันแข็งเลยนะ สยามโมซอรัสตีไม่แตกเพราะเป็น formation หินนะครับ ไดโนเสาร์ต้องมีบางชนิดที่จะกัด formation หินได้ เอาล่ะเรากลับมาถึงตรงที่เราจับตัวใหญ่ไว้แล้วนี่ตัวนี้น่าจะพังได้เว้ย ลองเอาตัวนี้ไปพังบ้านไหมตัวนี้มันเป็นอยู่ในสายพันธุ์ไททันครับไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลก เติมน้ำหนักเข้าไปอีกเออ น้ำหนักเยอะๆเลือดไปด้วยอุ้ยเลือดน่าจะได้เป็นแสนแต่รีช้าหน่อยทีนี้ damage อ่ะ damage เป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด น้องๆคิดว่าจะแรงขนาดไหนพี่ว่าน่าจะกระทืบทีเดียวพังเว้ย ลองดูลองดู อันนี้อันนี้ใช่ของเราป่ะไม่น่าใช่นะ สะบัดหางป้าปิว ลิโซนาซอรัสกระจาย ต้นไม้ด้านหลังยังกระจายครับ speed costume น่าจะใส่ได้อยู่ว่ะเหลืออยู่นี่เติมเด นี่เออ ใส่ speed costume แล้วดีนะ เดี๋ยวเนี้ยต้องเคลียร์ป่าให้มันโล่งๆหน่อยจะได้สวยๆผมว่าป่าเยอะเกินไปมันก็เกะกะนะ เออสะบัดไปเคลียร์ไป เดินมาเดินมา บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย พอมาขี่ตัวนี้เรามองไม่ค่อยเห็นอย่าบอกนะแม่งลื้อแล้ว ลื้อแล้วป่ะหรืออยู่ด้านขวาเดี๋ยว อยู่ด้านขวาป่ะอ๋อนี่นี่อยู่นี้อยู่นี้เจอแล้วโอเคทางนี้อะไรกันเนี่ย อ๋อไอตัวนั้นมันเป็นตัวพ่นพิษนี่ โคคาโทลิสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ อ่าแล้วลองกด C หน่อย กด C อ๋อกด C นี่เป็นท่ากระทืบเนี่ยท่านี้ทีเดียวนี่ไงโคคาทิสตายแล้วครับ มีกด X กด Control กด O ไหมไม่มี พอเรามาเล่นเองมันจะมีท่าหายไปบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันมีปัญหาเว้ยเมื่อกี้อุ้ยเดี๋ยวออกก่อนกระทืบดูอุ้ยแตกได้ยินเสียงแตกว่ะ อุ้ยแตกเลย นี่แหละสายพังบ้านของจริงครับน้องๆแตกยันข้างในเลยเนี่ย อ๋อเรายึดรั้วมันได้เลยดินี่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 ข้างล่างตายกันละนาวครับนี่ฟาดแตก เห็นธงว่าธงแตกเลย แต่รั้วมันนะสวยเราสามารถที่จะใช้รั้วมันได้นะตรงนี้ เออเราเทคโอเวอร์ได้เว้ย นั่นไงเราเปิดรั้วตรงนั้นไว้แล้วไงตรงนี้เราก็ทำทางเข้ามาเว้ย เออผมจะใช้ตรงนี้เป็นฐานผม เอาละงั้นวันนี้เราไม่ต้องไปจับอะไรเพิ่มเติมแล้วเรายึดฐาน เอ็น พี ซี ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนเดี๋ยวจุดตรงนี้ผมจะวางเป็นพวกเบฮีมอส อ่าลงเลยนี่แล้วเราก็เข้าทางนี้แจม ส่วนตรงที่พังนั้นเดี๋ยวค่อยไปซ่อม โอ้โห พังละนาว ก็ทำเป็นประตูเหมือนกันไงจะได้เข้าได้สองทางครับ เดี๋ยวดูเกตก่อนตอนนี้ผมผลิตเกตอะไรได้บ้างเกตไม้ เอาเกตหินแล้วกันจะได้แข็งแรงนะครับ น่าจะวางซ้อนไปได้เลย โอเคดูดิอุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ตอนนี้ผลิตได้เลยนะครับทั้งเกตหินแล้วก็เกตไม้ ผลิตได้ห้าครับผม เอามาห้าเลยแล้วกันแล้วก็อันนี้ได้เท่าไหร่ได้สาม อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มได้โอเคเราวางกันก่อน นะลงนี่ตรงนี้แต่ตัวใหญ่ๆมันจะเข้าไม่ได้นะจนกว่าเราจะใช้ Behemoth Gate นะครับในการวางเดี๋ยววางอันนี้เสร็จก่อนแล้วกันนี่มัน snap point ได้เองครับ snap point หน่อย อ่า พอมัน snap point ปุ๊บมันก็จะดีขึ้น ลงไปเรื่อยๆเอาให้ติดด้านนี้ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหลี่ยมไม่ค่อยได้เลยอ๋อมันได้แค่สี่สิบห้าองศา ถ้ามันจะเยื้องนิดๆเราต้อง snap เองเออ snap เองก็ได้ไม่ต้องรอมัน snap หรอกคุณ snap เองดีกว่าน่าจะเป๊ะกว่า นะเห็นไหมเป็นไงอีกอันหนึ่งครับขาดหินโอเคผมต้องฟาร์มหินก่อน วันนี้เราสร้างรั้วให้เสร็จเรียบร้อยโอ้ย hatchet เรามีแต่ธรรมดานี่ เราไม่ได้เตรียมแบบเหล็กมาไม่เป็นไรอันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ เตรียมมาเตรียมมาเตรียมมา โอเค คิดว่าคงจะไม่พอครับงั้นก็ต้องฟาร์มไปต่อเรื่อยๆมาด้านนี้ จะไปทะเลทรายไม่ได้ไปนะขอเปลี่ยนภารกิจนิดนึง อยากจะมีฐานทัพที่ใหญ่ นะครับ แต่ผมก็ไม่เหนื่อยนะ เอ็น พี ซี สร้างให้แล้วเดี๋ยวผมก็มา renovate เออเรียบร้อยแล้ว มาทีนี้วิ่งกลับมา นี่แหละแล้วก็ตรงนี้ลงไปอันหนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วตัว gate นะครับ อันไหนอันนี้ป่ะเอออันนี้มาแล้วก็ประตู ผลิตมาเลยอันนี้น่าจะใช้อีกประมาณสองอันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูพอไหมถ้าถึงก็อันเดียวก็พอเอาละโอเคเรียบร้อยครับมันเหลือช่องนิดนึงว่ะทุกคน ค่อยหาอะไรมาปิด หาเป็น pillar ก็ได้อะแต่ผมว่าอย่างนี้ก็พอจะใส่ตัวเล็กๆเข้าไปได้แล้ว นี่แล้วดูข้างหน้าหน่อยครับ เอ้ยใช้ได้อยู่นะ มันก็ balance กันอยู่งั้นเราก็เตรียม pillar มาต่อเลยครับทีนี้ pillar pillar เอา pillar น่าจะยังไม่ได้เรียนรู้ engram ไว้เฮ้ย นี่ pillar เอาเป็นเสาหินเว้ย จัดมาเรียบร้อยน่าจะ craft ได้เลยป่ะ ได้เลยได้เลยอ่ะเตรียมมาเลย มันต้องใช้หลายอันอย่างแน่นอน มา ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะวางเหลี่ยมตรงนี้ได้แบบพอดีนะ ปิดได้ป่ะทำปิดได้ป่ะถ้าทำปิดไม่ได้ต้องยื่นหน้าออกมานิดนึงนี่ นี่ต้องต่อไปแบบนี้เพื่อความสวยงามว้าวเป็นยังไงทุกคนเพื่อให้ปิดนะครับเหลี่ยมได้ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ช่างมันแบบนี้แหละ ปิดอย่าให้มองข้างหน้าแล้วเห็นรูมันน่าเกลียด เนี่ยด้านนี้พอดีเป๊ะเลย เออ ปรับเสร็จนะ ดูอีกทีหนึ่ง ได้ยัง น่าได้แล้วนี่หว่าโอเคเจ๋งแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เหลี่ยม ถ้าลงตรงนี้ไปได้อีกจุดหนึ่งจะสวย หมดแล้วขาดอะไรอีกไหมเนี่ยขาดแทสฟาร์มแทสก่อน เฮ้ยแทสไม่ต้องฟาร์มผมว่าในตัวนี้น่าจะมีเยอะนะโอ้โหเป็นหมื่นจะไปฟาร์มเพื่อ มาเลยพี่น้อง เอาละเสร็จแล้วทีนี้ส่วนฝั่งนู้นเราต้องใช้เป็น Behemoth Gate นะครับอย่างเดียวเพื่อให้ตัวใหญ่ๆเข้าได้ Behemoth ก็ต้องกลับไป ผลิตใน smithy มั้งกลับไปที่บ้านแป๊บหนึ่ง โอเค ตัวตัวใหญ่ไว้เนี่ยไม่รู้มันจะติดมาด้วยเปล่าหางมันโผล่มาเนี่ย อ่ะเรียบร้อยมาไหมมันไม่มา มันไม่มาก็ได้ผ่าน เดี๋ยวมาดูว่าอุปกรณ์เราจะขาดอะไรบ้าง สำหรับ Behemoth Gate โอเคต้องเติมหินหินใส่เข้าไปครับแล้วก็มีแทสกับไม้ ไม้มี แทสอ่ะใส่มีเรียบร้อยส่วนอันนี้ไม้ไม่พอ จัดประตูได้ประตูอันเดียว มันมีตัวที่มีไม้เยอะอยู่ เดี๋ยวผมไปเอาก่อน ผมจำได้ว่าบ้านเราเนี่ยมีหลายตัวฟาร์มไม้เยอะมากพาราเซอร์ตัวนี้ก็น่าจะมีนี่ไข่ตัวอะไรวะเก็บก่อน นี่น่าจะออกมาจากนกเราเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ไม้เท่าไหร่ไม้สี่ร้อยเอาเก็บไว้ก่อน อุ้ยน้อยจัง ต้องไปดูแรดแรดนี่ก็ขวิดต้นไม้มาหลายต้นอยู่นี่หว่าเนี่ย แรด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 แทสเยอะ ไม้ไม่ค่อยมีแทสมา โอเคตัวไหนอีกวะที่น่าจะมีไม้สามเขา สามเขามีอะไรมีห้าร้อยโอ้โห ไม่ค่อยมีเยอะเดี๋ยวต้องไปเอาที่ตัวไททันอ่ะตัวไททันน่าจะเหลืออยู่บ้าง เหล็กต้องใช้บ้างวะเดี๋ยวไหนๆกลับมาแล้วเอาเหล็กก่อนครับตอนนี้ เหล็กมีอยู่พันกว่าหูเยอะเกินนะ อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็น costume ก่อน ห้าร้อยทักสี่ห้าอัน อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะโอเคแล้ว เอาละประมาณนี้โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเท่าที่ได้เพราะว่า Behemoth Gateway ผมว่าสัก สองอันก็น่าจะโอเค ตัวนี้มีแม่ไม้ตัวนี้ไม่มี น่าจะไม่มีตัวไหนมีแล้วแหละเอาละกินน้ำแป๊บหิวน้ำคอแห้งไปหมดเลยทีนี้ก็เติมนะครับไม้ ไม้มีเก้าร้อยใส่เข้าไปเตรียม Behemoth น่าจะได้แค่อันเดียว โอเค ไม่เป็นไรครับโอ้โหนี่ถ้ามีอีกนิดนึงได้ประตูอีกอันหนึ่งเนี่ยได้อย่างละหนึ่งเองว่ะ โอเคกลับกัน ได้แค่นี้ก็ต้องจำใจเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มมาเยอะมากไม้กลับไปที่ last remote location ครับ นี่คือข้อดีของเอ่อ mod ในการวาร์ปของ Awesome Teleporter นะนี่กลับมาแล้ว นี่แหละต้องดูที่ Argentinosaurus นี่แหละไม้อ่ะนี่ไงมีอีก สองพัน อ่ะเดี๋ยวค่อยไปผลิตเพิ่ม งั้นเดี๋ยวเอ่อมึงไปส่งกูข้างในหน่อย ไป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 เปลี่ยนเป็นห้าร้อยให้ด้วยนะ costume เออนี่แหละห้าร้อยครับใส่อ๋อจริงๆกูมีห้าร้อยอยู่แล้วปะเนี่ย เออน่าจะมีอยู่แล้วอ่ะผมว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันก็ไม่อะไรเลยเข้าได้ไหม ปีนไม่ได้นี่หว่าทุกคน ถ้าปีนไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปเองแล้วกันนะ กระโดดเข้ามาเลยน่าซากศพของ เอ็น พี ซี นะครับตรงนี้ยังอยู่เลย <laughs> ตัวโคตรใหญ่ มา ทีนี้เอา Behemoth Gate มาวาง น่าจะพอ เดี๋ยวถ้าตรงไหนเกะกะเราก็ต้องตีรั้ว เอ็น พี ซี ออกไปอีก เหมือนเราต้องพังไหมอ๋อไม่ต้องพังนี่หว่าพอดีเลยเนี่ย เออเหลี่ยมมันพอดีเป๊ะเลย ใช้แค่อันเดียว แล้วก็ตรงนี้เติม เรียบร้อยนะ คือผมไม่รู้ว่า ไททันโนซอร์ของเราเนี่ยนะครับตัวอาร์เจนติโนซอรัสเนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูแต่ต้นไม้ตรงนี้มันล้ำเข้าไปเราต้องเอาออกนะ ไม่งั้นไม่สวยครับตรงนี้ หิวอีกแล้วกินก่อนกิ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 นวันนี้ภารกิจเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวไปลองพามมันมาเข้าดูเดี๋ยวลองให้มันวนไปเข้าดูถ้าเข้าได้คือผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขี้ขี้ใจเย็นใจเย็นขี้ก่อน ทีนี้เคลียร์ต้นไม้รอบๆก่อนต้นไม้นี่ไม่เอาไว้กิกะนี่จัดไป เสียเวลา วิ่งเหยียบได้ปะ วิ่งเหยียบมันไม่ค่อยพังนะเออ อ่ะตรงนี้เคลียร์เคลียร์ ต้นไม้ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราอยู่ในเซิร์ฟของเราไม่ต้องมีการปกป้องปิดบังอะไรมากลองเข้าดูดินี่เข้ามาได้นะครับตอนนี้สรุปเลยคือตอนนี้ผมก็ยึดฐานตรงนี้ให้เป็นบ้านผมได้แล้วนะครับใหญ่มากแค่ใส่อาร์เจนติโนซอรัสตัวเดียวก็เต็มฐานแล้ว <laughs> เออทุกคนเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยว part นี้พี่บอลจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับน้องๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ